สวัสดีครับนักศึกษาครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง ดูกันในเรื่องของเราจะเรียนกันนะครับก็คือในเรื่องของ จากที่เราต่อยอดมาจาก การแตกแรงรวมแรงนะครับเราจะมาศึกษากันในเรื่องของเขาเรียก Moment เนาะ Moment นะครับว่า Moment เนี่ยมันคืออะไรนะ ก็อยากให้เรารู้ว่า Moment คืออะไรนะครับสมมุติว่า สมมุติว่าเอ่อ เวลาสมมติ สมมติว่าเรามีมี เอาเอาหลักการง่ายๆก่อนนะเอาทำความเข้าใจง่ายๆสมมติว่ามีตาชั่งสมัยโบราณนะตาชั่งสมัยโบราณ ที่เขาชั่งของกันนะนะ ก็จะมีลักษณะเหมือนคานแบบนี้นะวาง ตรงนี้ที่เขียนไม่ตรงว่ามันจอครูเสียเนาะ โอเคแล้วเขาก็เอามาใส่ ถ้วย ที่ไว้ชั่งน้ำหนักโอเคไหม ช่วยที่ชั่งน้ำหนัก เวลาเขาเอาน้ำหนักใส่เข้าไปเนี่ยถ้าเกิด ใส่แล้วด้านเนี้ยน้ำหนักกว่าด้านซ้ายเนี่ย ถ้าด้านด้านขวาเนี่ยนะ ด้านขวาเนี่ย หนักกว่าด้านด้านซ้าย มันก็จะทำให้คานนี่เกิดอะไรขึ้นครับคานนี่มันก็จะเป็น มันก็จะ เอียงลงตรงนี้ ใช่ไหม นะครับคานมันก็จะ เอียงแอนลงมานะครับโดยที่น้ำหนักด้านขวาเนี่ยมันเยอะกว่า มันก็เป็นที่มาว่า ตอนที่เราไปพิจารณาดูตรงคานเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น นะครับถ้าน้ำหนักมันเยอะกว่ามันก็จะมีในเรื่องของ แรงเนาะอันดับแรกคือเรื่องของแรงนะครับแรงที่มากระทำ แรงตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของระยะทางอันนี้เป็นระยะทาง ส่วนสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือจุดเกิดขึ้นตรงจุดนี้ มันจะเกิดการหมุนนะเกิดการหมุน หมุนในที่นี้ตรงเนี้ยเขาก็เรียกว่า Moment นะครับหมุนเนี่ยก็เรียกว่า Moment มันจะเกิดตรง จุดที่มันต้องการจะหมุนโอเคนะครับก็ concept เท่านี้ก่อนนะ ต่อไปเมื่อรู้ concept พวกนี้เนี่ยปุ๊บมันก็จะมาจาก กฎข้อที่หนึ่งข้อที่สองนิวตันนะครับแล้วกฎข้อที่สามเรื่องการสมดุลอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปศึกษาเพิ่มนะ เราก็จะได้เขียนออกมาว่า Moment เนี่ย นะครับ Moment เนี่ยเราจะแทนตัวนี้ ตัว M ไป จุดใดนะครับสมมติเป็นจุด A ตรงนี้เป็นจุด A นะ จุด A Moment ที่จุด A มีค่าเท่ากับ แล้วก็ อันนี้คือแรงคือ F เนาะเราก็บอกว่ามีค่าเท่ากับ F คูณด้วยนะคูณด้วยระยะทาง จากจุดที่แรงกระทำจนถึงจุดที่เราต้องการจะหมุนนะครับเราก็จะรู้แล้ว ว่า Moment มีค่าเท่าไหร่อ่ะมาลองดูถ้าเกิดเรามาใช้ลักษณะของ เป็นใน สาขาอาชีพเราเนาะสมมติยกตัวอย่างเช่นเรามีเรามีวัสดุอยู่ชิ้นหนึ่งนะไปทำเป็นคานไว้ นะครับเป็นคานยาวไปอันนี้คานยื่นไป นะครับจากผนังหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับยึดที่ผนังไว้ โดยที่ผนังเนี่ยมันก็ยึดตรงเนี้ยเป็นจุด A นะครับตรงผนังตรงนี้นะผมขอเขียนตรงนี้เป็นจุด A นะครับ และตรงนี้ปลายคานเนี่ยก็เป็นจุด B นะ เสร็จเรียบร้อยเนี่ย สิ่งที่มันจะทำให้เกิด Moment ได้ที่จุด A เนี่ยนะ จุด A เนี่ยมันจะเกิด Moment ได้เนี่ยนะครับจุด A ตรงนี้นะ มันจะเกิด Moment ได้ครูขอเขียนให้ชัดๆตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นจุด A เนาะจุด A ครูเขียนตรงนี้นะครับเป็นจุด A ตรงนี้ สิ่งที่ทำให้เกิด Moment ที่จุด A ได้มันก็ต้องเกิดจากอะไรครับเกิดจาก แรงนะครับ แรงที่มากระทำ แรงที่มากระทำถือว่าแรงที่กระทำที่ปลายจุดคานเนี่ยมันจะเป็นค่าสมมติเราให้เป็นค่า F เอฟ หนึ่ง นะครับ สังเกต จากแรงจนถึงระยะทางนี้มันก็จะมีระยะนะมีระยะ โอเคนะครับมีระยะ ซึ่งระยะเนี่ยหน่วยก็จะเป็นเซนติเมตรก็ได้มิลลิเมตรก็ได้แล้วแต่ในการกำหนดของโจทย์ในการแก้ปัญหาแต่โดยส่วนมากเนี่ยเขาจะใช้เป็นเมตรนะครับก็ตรงนี้อาจจะเป็น D นะครับก็แทนเป็น D เป็นเป็นระยะเป็นนะครับ เป็นระยะด้วยด้วย D สมมติว่า D มีค่าเท่ากับสองเมตรนะครับ แล้วแรงเนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบนิวตันอ่ะ ครูจากโจทย์จากรูปนี้ครูถามว่า จากโจทย์จากรูปนะครับจากรูป จงหา ค่า Moment ที่จุด A นะครับหา Moment ที่จุด A เราก็ตั้งเลยนะครับจากสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราทราบแล้ว ว่า อ๋อ Moment เนี่ยมันมาจาก M เท่ากับ F คูณด้วย D ใช่ไหมแรงคูณด้วยระยะทาง แรงนะ F เนี่ย F คืออะไร F คืออะไรเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกนะครับ เรา F เนี่ยคือ F เนี่ย เท่ากับแรงนะ ที่กระทำ จากตรงไหนอ่ะจากจุดที่เราต้องการหาไปถึงจุด จากจุดแรงที่กระทำนะ ไปจนถึงจุดที่ จะเกิด Moment นะครับจุดนั้นนะ แล้วแรงต้องเป็นไงแรงต้องตั้งฉากด้วยนะแรงต้องตั้งฉากนะครับตั้งฉากที่ก็คือเก้าสิบองศาเนาะเก้าสิบองศาแรงต้องตั้งฉากนะมันถึงจะทำให้เกิด Moment ที่สูงสุดนะครับ Moment เกิดตรงไหน นะครับ Moment อะไรรูปนี้มันจะเกิดตรงไหนก็คือเกิดตรงนี้ เกิดเกิดเป็นลักษณะนี้ด้วยนะสังเกตนะถ้าแรงมันลงแบบนี้แรงมันลงแบบนี้นะ F มันลงแบบนี้ Moment เกิดขึ้นก็จะเป็นไงครับหมุน แบบนี้ด้วยนะตามเข็มนาฬิกา หมุนในค่านี้เขาเรียกว่าโมเมนต์เป็นบวก หมุนตามเข็มเนาะตามเข็มนาฬิกาถ้าเกิดแรงมันดันขึ้น นะ ถ้าเกิดเดี๋ยวเดี๋ยวว่าว่าไงทีนะตอนนี้ตอนนี้มันหมุนแบบนี้นะ มันกดลงปุ๊บโมเมนต์ก็ตามนี้รูปนี้นะครับโมเมนต์ตามรูปนี้นะ ระยะทาง D ก็จะมีค่าเท่ากับระยะทาง ระยะทางจากไหนอะระยะทางจากจุดที่กระทำใช่ไหมจุดของแรงที่กระทำจุด A จุดเนี้ยนะจุด A จุดเนี้ยนะครับ จนได้จุด B นะจุด B จุดนี้จนถึงจุดที่ A ระยะมันก็คือสองเมตรโอเคไหม งั้นเราก็แทนค่าเลยนะครับแทนค่า เราก็แทนค่าเข้าไป โมเมนต์ที่จุด A มีค่าเท่ากับ F หนึ่งที่ F หนึ่ง ป่ะอ่ะให้ F หนึ่ง เนาะ คูณด้วย D นะครับ นั่นแสดงว่าโมเมนต์เนี่ยที่จุด A เนี่ยมีค่าเท่ากับ M ตัวใหญ่และ A ห้อยตัวเล็กนะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับสิบนิวตันเนาะสิบนิวตัน คูณด้วยสองเมตรโอเคนะคูณกัน หน่วยก็จะกลายเป็นนิวตันคูณด้วยเมตรนะครับนิวตันเมตร เราก็จะได้ค่าโมเมนต์ออกมาได้โมเมนต์เป็นไปตามทิศทาง บวกโอเคไหมหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับเป็นทิศทางบวกโอเค ต่อไปเรามาดูอีกแบบหนึ่งนะครับโมเมนต์อีกแบบหนึ่งนะครับก็โมเมนต์จะมีทวนเข็มก็ตามเข็มอ่ะสมมุติว่าสมมุติว่ามีคานเหมือนเดิมนะครับคานเหมือนเดิม มีแล้วก็มีระยะทางเหมือนเดิมนะครับ โดยที่มีแรงตรงนี้นะฮะ กับ F หนึ่ง เหมือนกันให้เหมือนเดิมเลยนะกับยี่สิบนิวตันอ่ะผมให้ยี่สิบ ส่วนตรงนี้ระยะ จากจุด อ่าตรงนี้จากจุด A จนถึงจุด B ตรงนี้นะครับก็คือระยะที่แรงกระทำจนถึงจุด A นะ แต่ครั้นี้แรงเราเปลี่ยนแล้วเราไม่เอาทางนี้แล้วนะครับครูเปลี่ยนครูเปลี่ยนครูขอเปลี่ยนแรง แรงเนี่ยครูให้มัน มาทางทิศทางนี้ นะครับดันขึ้นทางนี้ ดันขึ้นทางนี้ ก็มี F หนึ่ง เอาเอาเอาเป็น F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  สองก็ได้นะ F สอง เท่ากับยี่สิบนิวตัน ระยะทางเนี่ย D เนี่ยครูให้มีค่าเท่ากับ เอ่อ หนึ่งเมตรแล้วกันนะครับได้คูณง่ายๆหนึ่งเมตร อยากถามว่าโมเมนต์จงหานะครับจงหา จงหาโมเมนต์ ที่จุด A โมเมนต์ที่จุด A คือยังไง แต่ที่แรงมันอยู่ข้างบนมันก็จะหมุนตามเข็มอันนี้แรงอยู่ข้างล่างมันก็จะหมุนทางไหน นะครับสิ่งที่มันจะหมุนมันจะเกิดโมเมนต์ตามนี้นะหมุน คราวนี้เป็นไงครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะ ก็จะมีค่าเป็นเป็นลบเนาะโอเคมีค่าเป็นลบ มันดันขึ้นเห็นไหมแรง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 ตรงจุด B เนี่ยเป็นไงครับ มันดันขึ้นพอมันดันขึ้นปุ๊บ มันก็ทำให้พยายามทำให้จุด A มันเกิดไปเกิดการหมุนนะครับ แรงต้องอย่าลืมนะต้องตั้งฉากระยะทางงั้นคำนวณหาได้ก็แทนค่า เอ็ม เอ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ F เอ่อสองคูณด้วย D งั้นเราก็แทนค่าเข้าไป F สอง ก็คือ ยี่สิบ นิวตันนะครับ ยี่สิบ นิวตัน คูณด้วย D ก็คือ หนึ่งนะ ค่าได้ออกมาก็คือ ยี่สิบ นิวตัน หน่วยเป็น นิวตันเมตรนะครับ ทิศทางของการหมุน หมุนทางนี้เห็นไหม หมุนไปทิศทางลบ โอเคนะครับ ก็เป็นการหาโมเมนต์ ง่ายๆนะครับ เป็นการหาโมเมนต์ง่ายๆก่อน โอเคสำหรับนักศึกษาปวชนะปวช นะครับ ของวิชากลศาสตร์โครงสร้างหนึ่งเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มกันในคลิปต่อไป เดี๋ยวมันจะเยอะมากนะครับ ก็ค่อยๆให้เราแล้วกันแล้วเราไปฝึกลองทำนะครับ